ขอบคุณท่านอำนาจนะครับผู้บริหารจาก LG ในโอกาสนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิด
เพิ่มเติม ค่ะก็คือพอสัมภาษณ์เสร็จปั๊บก็
เอาละครับในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ
ก็คือเชื่อว่านะพี่หลายคนนะที่ผ่านมานะคะแล้วก็อยากให้แชร์ด้วยว่าเอ๊ะนักวิ่งที่จะมาสมัครงานเนี้ยเขาจะ
ตอนนี้ เริ่ม
ก็ตามชื่องานเลยค่ะก้าวท้าใจนะคะ ก็อยากจะชวนทุกคนมาลองก้าวท้าใจตัวเองดูในระยะ 10K ค่ะ ว่าเราจะ
เพียบเลยนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละฮะมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับน้องเอิญครับ และเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่งานแถลง ครับ
อ่ะอยากคุยกับเบลบ้างได้ไหม
ได้สิฮะ
แต่จริงๆตอนนี้เรา
นะสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปเนาะไม่ใช่ขาแรง ไม่ได้แข่งขันกันแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ ก็จะมีอาจจะได้เซลฟี่ที่เข้มข้นของการแข่งขันครั้งนี้มันจะต้องสูงมากๆแน่เพราะว่าสมัครเข้ามาแข่งขันมาก
อันนี้วิ่งแบบหนึ่งคนนะคะ
ก็วิ่งแบบทั่วไป
ถูกต้อง
10K 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สีส้ม
ยาสกุลอธิบดีกรมอนามัย ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน วิ่งก้าวท้าใจ 10K Thailand
ต่อเนื่องกระทรวงสาธารณสุขจึงเชิญชวนทุกคนมาร่วมออกกำลังกายพร้อมกันผ่านโครงการเดินวิ่งปั่น Championship 2024 เป็นลำดับต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
คุณนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวง
อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนให้ความสำคัญนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงวิ่งชมเมืองนะครับ ชมทัศนียภาพที่สวยสดงดงามน้อยครั้งนะครับที่จะได้จัดอย่างนี้ น้อยครั้งที่ได้มีโอกาสอย่างนี้ นอกจากจะชมความสวยงามของนี้นับว่าท่านใจกลางเป็นอย่างยิ่งนะครับ งานนี้ถ้าไม่มีพวกเราทุกคนนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญคือนักวิ่ง
วันที่สมัครเนี่ยครับใน Facebook ผมแต่งานนี้ใหญ่เลยชิงแชมป์ประเทศไทยผมเชื่อว่า